ครับ สวัสดีครับ ผมโชคปรีชา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับผม ชื่อเล่นชื่อออฟครับ
โชคปรีชา
สวัสดีครับ ผมยามิน พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ยามี
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเดียครับ
เฮ้ยทำไมถึงชื่อเดียครับมีเหตุผลไหม
ไม่ก็พ่อชื่อแดงพี่
พ่อชื่อแดง
ครับ
แม่ชื่อเดีย
น้องชื่อดีม
น้องชื่อดีม
ครับ
แม่
ต้องบอกแม่ด้วย
<laughs>
พ่อเป็นนักมวยมาก่อน เกิดมาก็อยู่กับเวทีมวยครับ อยู่กับค่ายมวยมาเลยก็ซ้อม
พ่อเป็นนักมวยอยู่ที่ไหนฮะ
ที่อ่าที่อยู่ชลบุรีแหละ
จังหวัดชลบุรี เราคือจุดเริ่มต้นอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
แล้วออฟอะครับ
ก็ตอนนั้นเป็นเป็นงานวัดครับผม ตอนนั้นเป็นงานวัดแล้วคราวนี้ไปดู แล้วคราวนี้คู่ชกขาดคู่ชกครับแต่ว่าผมก็เลยชกแทนเลย
อ่า อ่า ตอนนั้นเป็นมวยหรือยัง
ไม่เป็นครับไม่เคยซ้อมไม่เคยเลย
ขึ้นไปต่อยกับนักมวยเลยเหรอเฮ้ยทำไมถึงกล้าต่อยอะตอนนั้น
ครับผม กล้าครับผม
เพราะอะไรเพราะอะไร
เราใจสู้อยู่แล้วครับผม
จริงเหรอแล้วเป็นยังไงผล
ครับผม เสมอครับสามยก
เสมอ
ตอนนั้นไม่มีไม่มีคะแนนไม่มีน็อกต้องน็อกเดียว
เรามีเรามีแผลไหม
ไม่มีครับผม
เฮ้ยจริงเหรอเสมอเลยเหรอ
จริงครับผม ครับผม
ได้ตังค์เท่าไหร่ตอนนั้น
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเอาตังค์ไปทำอะไร
ครับผม ก็เอาไปซื้อขนมซื้อปืนอัดลมเล่นครับตอนเด็ก
เพื่อเพื่อลงเล่น
ครับผม
อ่ะก็ไปยิงคู่ชกต่อ
เปล่ายิงเล่นกับเพื่อนๆครับ
อ๋อ <laughs> แล้วยามีน่ะชกครั้งแรกตอนนั้นอายุเท่าไหร่
หกขวบครับ
หกขวบ
ครับ
เป็นรายการภูธรเหมือนของออฟไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างผล
อันนี้แต่ของผมเตรียมตัวไง ผมไปเปรียบมวยก่อนมีการไปเปรียบก่อน
อ๋อ
แล้วก็
เออ
ชกครับ ชนะครับ
ชนะ
ร้องไห้เหมือนเดิม
เราเหรอ
ครับ
เราร้องไห้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
คือเราดีใจที่ชนะเขาเลยร้องไห้
คือผมผมเป็นคนขี้ร้องไห้อยู่แล้วพี่
เฮ้ยจริงเหรอคุณไม่น่าเป็นคน
จริงครับตั้งแต่เด็ก
sensitive นะ
จริงครับเป็นคนขี้ร้องไห้ก็คือพ่อต้องไปบอกกับกรรมการว่าถ้าเกิดร้องไห้อย่าอย่าจับแพ้อะไรอย่างงี้
อ๋อคือเขาแค่เป็นอาการ
ก็คือเราร้องไห้แต่ว่าเราสู้อะพี่
คือมันเป็นเหมือนแบบว่าเราร้องไห้แต่สู้เหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะเคยดูไหม
ครับ
My Hero Academia ที่พระเอกมันชอบร้องไห้อะ
ครับ ครับ
เราเป็น feel นั้นเลย
ประมาณนั้นพี่ก็คือแบบเราไม่รู้ร้องทำไมเหมือนกันแต่
อ๋อ ทุกวันนี้ชกที่ ONE Lumpinee ร้องไห้ไหม
ไม่ร้องนะครับ
<laughs> แข็งแข็งแกร่งแล้วใช่ไหม
โตแล้ว ก็คือตอนนั้นผมเป็นทหารแหละแล้วก็ชกมวยไปด้วยแหละครับ อยู่ที่ชลบุรีแหละพี่ แล้วทีนี้เรารู้สึกว่า ค่าตัวเรามันมันไม่ขึ้นมันไม่มันไม่ขึ้น ก็คือแต่ก่อนก็คือชนะก็ค่าตัวจะขึ้น ก็ชกไปสี่ห้าไฟต์ชนะ ก็ค่าตัวก็ไม่ขึ้นก็เท่าเดิม บวกกับว่าจะมีจะมีลูกด้วย ช่วงก่อนนี้
อ๋อ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่ว่าจะเริ่มมีลูก
ยี่ตอนเริ่มมีใช่ไหมพี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วเป็นทหารอยู่ด้วย
ครับครับ
ก็เลยคิดว่าจะไม่ชกมวยแล้ว
ก็เออก็คิดว่าเราต้องหาอะไรที่แบบว่าทำแล้วเราเราได้ตังค์มากกว่านี้
อ่า
เห็นเห็นผลมากกว่านี้
คือกะว่าออกจากทหารปุ๊บก็ได้มีอาชีพต่อเนื่องเลยถูกไหมหรือว่า
อ่า ตอนนั้นไม่ไม่ได้คิดถึงอาชีพต่อเนื่องพี่ คือหาว่าเราจะ ไปทางไหนที่ว่ามันจะได้อัดฉีดได้ค่าตัวได้เงินให้มันเยอะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยติดต่อกับพี่ก้าวหน้า
พี่ก้าวหน้าพีเค
อ่าครับก็ถามก็คุยกับเขาว่าพี่มันเป็นยังไงอยู่ที่เนี่ยเขาหักค่าตัวไหมอะไรเงี้ยก็คือช่วงก่อนอันนี้ก็คือ พี เค ไม่เคยหักค่าตัวนักมวยแพ้ก็ได้ไม่หักชนะก็ได้อัดฉีดเพิ่มอย่างเงี้ยพี่ก็
คือที่ที่เหลือจะให้ค่ายก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ
ใช่ครับเราก็มีเราจะให้เทรนเนอร์เองก็แล้วแต่เราอะไรอย่างงี้
อ๋อก็คือถ้าเราสมมติว่าเราให้ครูปุ้ยสอนแล้วก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ถ้าเราชนะขึ้นมาใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แล้วออฟล่ะครับ
ก็ผมเมื่อก่อนผมเคยมาอยู่นี่ครั้งหนึ่งครับมากับเสือคิมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแต่ครั้งสุดท้ายก็ผมติดต่อทางพี่โจมาครับผมว่าอยากมาอยู่
อยากมาชกอีกเอ้ยวันนั้นผมผมจำได้ผมเคยสัมภาษณ์คุณคุณบอกว่าคุณเห็นเสือคิมต่อยแล้วได้โบนัส
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็เลยอยากชก
ครับผม
ณตอนนั้นคือมีพลังเลย
มีพลังเลยครับผม
โทรหาใครก่อนเสือคิมหรือพี่โจ
ติดต่อพี่โจครับผมทักเฟซ แล้วก็โทรหาพี่โจครับเขาบอกให้มาเคลียร์ปัญหา ค่ายเดิมให้จบก่อนครับผม
อ๋อตอนนั้นค่ายเดิมอยู่ที่ไหน
ครับผม ระยองครับกอสกุลเชื้อ
อ๋อเป็นเป็นค่ายเก่า
ครับผม
เฮ้ยตอนนั้นที่คุณอยู่ค่ายเดิมเนี่ยคุณเคยต่อยกับวันฉลอง
เคยครับผม
อ่าตอนนั้นคือเอ้ยอยู่ในหนังด้วยเนี่ยหนังสังเวียนมวยรองใช่ไหม
ครับที่โดนก้านคอนะครับ
ใช่ใช่คือเราตอนนั้นเป็นมวยอะไรช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดครับผม
ตอนนั้นคือจะได้อยู่แล้ว
จะได้อยู่แล้วผม
อีกสิบวิสุดท้าย
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงไปโดนก้านคอได้อะ
จังหวะคลายฟันยางครับแล้วพลาดเราหมดแรงด้วยครับ
อ๋อคือก้มคลายฟันยาง
ครับผมแล้วหมดแรงตาลายครับผม
ตาลายเลย
โดนเลยครับมือจังหวะมือแล้วตกด้วยครับผม
ซ้ายเข้าคอปุ๊บ
ครับผม
ไม่ลุกเลยเสียใจไหมตอนนั้นเสียดายไหมที่
ครับผม เสียดายครับผมเสียดายอาชีพ
มันเป็นศึกชิงแชมป์
เปล่าต่อยธรรมดาครับ
อ๋อธรรมดาแต่เป็นคู่เอกในรายการ
ครับผมเสียดายอาชีพครับผม
กี่แสน
ตอนนั้นก็หกหมื่นครับ
หกหมื่นก็เยอะนะถ้ายุคนั้นก็สิบสองปีที่แล้วเยอะใช่ไหม
ตอนช่วงนั้นเยอะนะพี่
ครับผม
ยามินเคยได้อาชีพเยอะสุดเท่าไหร่ ถ้าถ้าเป็นสมัยเป็นห้ายก
เอ่อแปดหมื่นได้พี่
แปดหมื่นนี่คือยังไม่รวมนะคือเป็นก้อนเดียวใช่ไหม
ยังไม่รวมค่าตัวใช่ครับ
ถ้ารวมทั้งหมดอะถึงเจ็ดหลักไหม
เจ็ดหลักไม่ไม่ไม่ถึง
เคยไหม ไม่ถึง
ครับ
ได้น้อยกว่าที่ได้ ได้ที่วันลุมพินี
ก็น้อยกว่าครับ
เราได้โบนัสมาสองครั้งแล้ว
ครับ
สองครั้งได้สองครั้งเลย ออฟ
โบนัสครั้งครั้งแรกครับผม
สองสองครั้งได้มานะครั้ง
ครับ
ครั้งแรกที่ผ่านมาที่ว่าพลิกกลับมาชนะ
ครับผม ครับผม
สองไฟท์ที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ายากที่สุดในการชกที่วันลุมพินี
กดดันตัวเองครับผม
เราเครียดเอง
ครับผมกดดันเราคิดมากแบบว่าร่างกายเราแบบเรายังไม่ค่อยเข้าที่ครับผมยังเรายังไม่ค่อยกล้าแลกเท่าไหร่
จากตอนนั้นถึงตอนนี้ช่วงเวลาผ่านมาสี่เดือนคุณร่างกายเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนคนอายุยี่สิบต้นๆใช่ไหม
ครับผม <laughs> ครับผม
แล้วยามีนอ่ะสองครั้งในหนึ่งปีหนึ่งปีป่ะ ที่ปีนึงพอดีเลยเนาะ
ปีปีนึงแล้วพี่ปีแล้วครับ
เพราะอะไรทำไมถึงเว้นครั้งแรกครั้งสองนานจังครับ
เจ็บครับพี่เจ็บก็คือต่อยครั้งแรกเสร็จต่อยครั้งแรกเสร็จแล้วก็มันเว้นสองเดือนอะที่จะต่อยกับนาบิล
เจ็บ
อ่าก็สองเดือนแล้วก็ พอถอนกับนาบิลปุ๊บกลับมาซ้อมทีนี้ผมเจ็บก็เลยพักยาวไปเลยทีนี้อีกห้าเดือนหกเจ็ดเดือนกว่าจะซ้อมต่อยอีกไฟต์หนึ่งก็ <laughs> เกือบปีแล้วพี่
ตอนนั้นช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยว่าเพราะอะไรเราถึงไม่ได้ชกกับเขาในครั้งแรกที่เราจับคู่กัน
ก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากพี่ก็คือเราซ้อมมาสองเดือน
อ่า
อาทิตย์สุดท้ายจะชกอยู่แล้วก็เหลือจะซ้อมอีกสองวันแล้วจะลดน้ำหนัก วันนั้นผมผมป่วยผมมาไม่ได้ป่วยยังไม่ไม่เชิงว่าป่วยพี่ก็คือเรามาค่ายเราก็แบบ รู้สึกว่ามันไม่สดชื่นแต่คิดว่าเออเราเพิ่งตื่นหรือเปล่าเหงื่อไม่ออกเราก็เลยขี้เกียจไปเองก็คิดไปเองก็เลยขึ้นไปก็เลยขึ้นไปเตะเป้าไปซ้อมทำมาปกติพอซ้อมเสร็จทีเนี้ยพอเหงื่อมันออกแล้วเราเริ่มพอเราเริ่มเพลียปุ๊บเราเริ่มรู้ว่าอาการมันเป็นมันเป็นไข้แน่ ก็เลยกลับไปกินยาพักผ่อนครับก็เลยเช้าบอกลูกพี่ว่า เช้าผมขอพักวันหนึ่งนะเพราะผมรู้สึกมันจะป่วยอะไร ลูกพี่ก็ให้พักก็พักกินยาอะไร เย็นมาก็ยังไม่ดีขึ้นจนไปหาหมอ จนเป็นอ่าไข้ไวรัสลงกระเพาะครับ
แล้วเราก็เพาะถึงก็ต้องฉีดยาเลย
ฉีดยาครับแล้วมันก็มันมันมันถ่ายมันถ่ายเยอะด้วยพี่เกือบยี่สิบรอบ
ถ่ายจนมันไม่มีแรง
ใช่ครับถ่ายจนถ่ายจนลมออกหูหมดเลยเหมือนตอนลดน้ำหนักเลย
จริงว่า แล้วเรารู้ไหมว่าสาเหตุเกิดจากเราไปกินอะไร
ไม่ไม่ไม่รู้ครับพี่ก็คือตอนนั้นหมอบอกแค่ว่ามันเป็นไข้แล้วแบบว่าไวรัสอะมันลงกระเพาะเรา
อ๋อมันลงมาในท้องอาจจะเกิดจากความเครียดหรือจะไปเจออะไรนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
บอกแล้วอย่าอย่าไปกินหอยแครงเยอะ
อ่า
อุ้ยไปกินหอยแครงที่ไหน
บ้าหอยแครงไม่ได้กิน
<laughs> ตลาดนัด
ตลาดนัดเหรออ๋อเขาชอบกินหอยแครงเหรอ
<laughs> แซวแซว
อ๋อแล้วเราชอบกินหอยอะไร
พูดได้เหรอพี่
หอย หอย
พูดได้ไหม
หอยแมลงภู่ครับผมอร่อยดี
หอยแมงภู่นะเออเอ๊ะแล้วเห็นเขาบอกว่าคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องคุยเรื่องนี้หน่อย
ครับผม
<laughs> อ่ะยามีนแล้วต่อมาคือเหตุการณ์ที่เตะนิ้วหักเลย
ครับ กับโจอาคิม
อ่าจัวคือตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงที่เตะแล้วแบบว่าเฮ้ยเตะปุ๊บ
ถ้าถามว่าถามว่าดีใจไหมก็ดีใจพี่แต่ว่าจริงๆแล้วอยากชกให้นานกว่านี้อีก
คือเรารู้สึกว่าเราเต็มตัวแม่งมันเกือบครึ่งปีอ่ะ
อ่าใช่พี่เพราะว่า
กลับได้ใช้เวลาแค่สิบห้าวิบนเวที
เพราะว่าอย่างอย่างแรกเลยก่อนที่ผมจะต่อยกับโจคิมผมหยุดนานร่วมเจ็ดเดือนนะพี่เจ็ดเดือนแล้วผมก็แบบ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราหยุดไปนานมันจะมีผลไหมกับการชกอะไรอย่างนี้ เราก็อยากจะแบบดูร่างกายว่ามันจะชกได้ขนาดไหน
คือเราเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรสกรีนตัวเองด้วยว่าครั้งถัดไปจะได้เลือกเลือกรับคู่ชกที่มันดี
ใช่ใช่พี่เออ เรา ใช่ครับเราจะได้รู้ตัวเองว่าเราชกได้ได้ขนาดไหน
โบนัสทั้งสองครั้งเจ็ดแสนบาทเอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปให้ลูกเอาไปทำ จ่ายค่าที่จ่ายค่านู่นค่านี่เยอะแยะพี่
ค่าที่เฮ้ยเราซื้อที่ด้วยเหรอ
ไม่ได้ที่ที่ที่บ้าน
ฮะ
ที่ที่บ้าน
ที่บ้านอ๋อค่าที่ที่บ้าน
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็พอหลังจากได้โบนัสเสร็จเรียบร้อยตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนยามินจะมีรายการแล้วในอนาคต
ครับมีแล้วครับสิงหาครับ
สิงหานี้เนาะขอขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะว่าชกกับใครแอดมินเขา
ใช่ครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งเขาอาจจะประกาศแล้วรอรอครับ
เออแอดมินเขารู้รู้ดีใช่ไหมว่า บางทีรู้ก่อนยามีนด้วย
ใช่ครับก็คือแอดมิน
<laughs> ยามีนยังไม่รู้เลย
แอดมินเขาจะรู้ก่อน
นี่ที่ของผมก็รู้เพื่อนคุณแล้วนะเพื่อนคุณก็จะมีชกผมก็รู้แล้วอ่ะแล้วมามาที่ออฟบ้างนะครับสองครั้ง
<laughs>
การชกเนี่ยครั้งล่าสุดนี่ตื่นเต้นมากเสียวมากเลย
ครับผม
กับใครนะ
พงศดีครับผม
บอล บะหมี่เกี๊ยว
ผม ครับผมใช่ครับ
อ่าไปทำอะไรอ่ะทำไมถึงโดนก่อนอีกแล้ว
จังหวะพลาดครับผมมือตก
อ๋อกาดตก
ครับผม
อ่ากาดตกซุบโดนเลย
โดนแล้วครับผม
เฮ้ยตอนนั้นเหมือนเหมือนไม่เมาเลยนะผมดูอยู่ข้างเวทีผมไม่ไม่เห็นอาการผมว่าคุณเมาเลย
ใช่พี่ ผมผมขายทุเรียนอยู่ผมคิดว่าถ้าถ้าไม่ได้ดูตอนที่แกโดนนับคิดว่าฝั่งตรงข้ามแกโดนนับ
เออ ใช่ไหม
แกลุกมาแกไปวิ่งไล่ต่อยเขาผมก็งง
ลุกมาแล้วแบบเออยืนยืนแบบแล้วก็ไปซัดต่อเลย
ครับผม ครับผม
ทำไมถึงต้องรีบใส่ตอนนั้น
กระตุ้นไงคู่ชกแบบกระตุ้นเราไง
เขามาดีด้วยอ่ะ
ครับผม
เออแล้วเราก็เดือดด้วย
ใช่ครับผม
เออเอ้ยแสดงว่าเราเป็นมวยบ้าดีเดือดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับผม
เออแล้วมีบ้าอย่างอื่นบ้างไหมยามินเขาบ้าอะไรครับ
มีครับ พูดได้เหรอพี่อันนี้อันนี้พูดได้ไหม
แค่ข่าวลือแค่ข่าวลือครับผม
อ๋อแค่ข่าวลือเฮ้ยเขาเขาบอกคุณนี่เป็นขวัญใจสาวสูงวัยสามสิบห้าบวกใช่ไหม
ข่าวลือครับผม <laughs>
ทำไมอ่ะมันเรามีเสน่ห์
ต้องต้องใช้คำว่า
ฮะ
สี่สิบบวกแล้วกัน
สี่สิบเลยเหรอไม่นายยามินแต่เล่าได้ไหมเขาถึงเป็นมีเสน่ห์ทางด้านนี้กับสาวๆ
เวลาไปเห็นเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาชอบสั่งอะไรเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยผมก็ไม่แน่ใจ
อุ้ยเนื้อเปื่อยเนื้อเนื้อเปื่อยนี่คือเนื้อก๋วยเตี๋ยวหรือเนื้อแม่ค้า
เนื้อเนื้อก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวครับผม
ครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบเขาไม่ชอบนะแบบว่าเด็กๆอะไรเงี้ยไม่ชอบ
อ๋อคือเนื้อเด้งๆไม่เอา
ต่ำกว่าสามสิบห้าคือไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา บางทีก็จะมีเล็ดเล็ดลอดมาสิบเก้าอะไรเงี้ยพี่เล็ดลอดมาบางที
สามสิบ เอออันนี้คือน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็โบนัสที่ได้เอาไปทำอะไร
ก็เอาไปจ่ายค่าเทอมลูกครับผม
อ๋อเรามีลูกกี่คน
สองคนครับ
สองคนลูกกี่ขวบแล้ว
ครับผม เก้าขวบกับสามขวบครับ
เก้าขวบกับสามขวบโอ้ค่าใช้จ่ายก็ตั้งสูง
ลูกเรียนนานาชาติครับ
นานาชาติด้วยโหเก่งนะต่อยมวยให้ลูกได้เรียนนานาชาติ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องสบายๆบ้างเนาะ
ครับ
สถานภาพตอนนี้คือความรัก
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเหรอ
ครับ
คุณเตรียมพร้อมดีแล้วนะ
เมียไม่ให้มีแฟนเพิ่มครับเมียไม่ให้มี
<laughs> โอเค
ครับ
ออฟอ่ะ
ผมมีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วอ้าวเมื่อกี้ไม่พูดอย่างนี้
มีแฟนแล้วครับแต่ยังไม่ขอเปิดตัวครับผม
<laughs> มีแฟนแล้ว ยังไม่ขอเปิดตัวแล้วก็ลูกสองคน
ไม่รู้จะเปิดคนไหนครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นครับผมเดี๋ยวปีหน้าผมเปิดตัวแน่นอน
อุ้ยไม่รู้เปิดคนไหนด้วย เออ เปิดตัวลูก
แฟนครับผม
อ๋อ
ปีหน้าเปิดตัวแน่นอน
<laughs> ตั้งเป้าไว้กี่คน
คนเดียวครับผม
ตอนตอนเนี้ยมีประมาณ
<laughs>
ประมาณ สิบสิบสามสิบสี่คนนะพี่
อันนี้พูดถึงเจ้าหนี้ใช่ไหม
เด็กเขาเด็กในสต็อกเขา
เฮ้ย
คุณเป็นคนไม่ธรรมดานะ
อย่าใช้คำว่าเด็กไม่ได้เราใช้คำว่าผู้ใหญ่ในสต็อก
ผู้ใหญ่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เพราะคุณเป็นขวัญใจ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วผมตอนนี้หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเฮ้ยทำไมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเนี้ยคุณมีมีวิธีบริหารเสน่ห์ยังไงทั้งที่คุณต้องซ้อมมวยเหงื่อออกอะไรเงี้ย
ก็ซ้อมเสร็จก็อาบน้ำสบู่นกแก้วอย่างเงี้ยครับ
นี่สบู่นกแก้ว
นี่ หอมชื่นใจ
สักพักคุณจะมีสปอนเซอร์เข้านะเออแล้วมีมีภรรยาคนเดียว
เออ ครับคนเดียวครับ
แล้วแฟนกี่คนครับ
คนเดียวครับไม่มีแฟนไม่มีมีภรรยาคนเดียว
เออ แล้วกับกับแฟนนี่เป็นไงครับสถานภาพปัจจุบัน
ก็ดีครับพี่
ดีอะเห็นว่า
ดีปกติ
คือทั้งคู่เนี่ยเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
สายมวยด้วย
ครับ
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
ทำครับ
ทำอยู่ใช่ไหมมีช่องทางของภรรยาเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างในในในเพจในของ
ครับพี่
ของครอบครัว
อ่ะ ก็จะมีมีจะมีเพจของค่ายมวยเด็กๆแล้วก็ใช่เด็กที่ผมทำผมทำมวยนะ
ค่ายมวยเด็ก เอ้าจริงเหรอยามีทำมวยเหรอ
ใช่ใช่พี่บางคนจะไม่รู้บางคนก็รู้แล้ว
เออเออเออมวยค่ายค่ายค่ายอะไรครับ
อ่าพยัคฆ์เมืองชนครับ
เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่าง
อ่าใช่ชื่อค่ายมวยพยัคฆ์เมืองชนจะมีเด็กนักมวยประมาณหกเจ็ดคนวัน
เออ เออ มวยเด็กนี่ก็ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณสิบขวบสิบเอ็ดถึงสิบห้าประมาณนี้พี่
พิกัดมากสุดคือ
ล้อพิกัดมากสุดก็
ร้อยร้อยถ้วนไหม
ร้อยมีมีคนหนึ่งมันจะตัวใหญ่หน่อยเจ้าเจ้าเนื้อหน่อย
อ๋อ
ร้อยสิบร้อยสิบหกร้อยสิบห้าร้อยสิบหกประมาณนี้
อ๋อนี่คือเป็นธุรกิจร่วมกับเรากับภรรยา
ก็ก็ประมาณนั้นพี่
อนาคตลูกชายอยากต่อยมวยจะห้ามไหม
ถ้าเขาอยากก็ไม่ห้ามแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากให้ชก
เพราะเรารู้แล้วว่ามันมันมีอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ครับมันเหนื่อยมันเจ็บแล้วก็ต้องมาต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง
เออเออเข้าใจเข้าใจ
ต่อสู้กับคู่ชกบนเวทีไม่พอ
ได้
ต้องมาต่อสู้ข้างล่างอีก
แล้วออฟล่ะครับวางแผนอนาคตของลูกเป็นไงบ้างครอบครัว
ก็ อยากให้ลูกเรียนจบให้จบครับผมมันก็ลูกมีงานทำครับแล้วก็สบายใจแล้ว
ทั้งสองคน ก็ดีใจที่เขาเติบโตมาในในสิ่งที่เราทำแล้วถ้าเขาเป็นลูกชายลูกสาว
ครับผม ครับผม ลูกสาวครับทั้งสองคนเลยครับผม
ทั้งสองคนเลยอ๋อคงคงยากที่จะมาต่อยมวย
ครับผม
แต่นี้ก็เริ่มเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาเรียกว่าอะไรนะโชคปีฉาย
โชคปีฉายครับ
โชคปีฉาย
เขาชอบแซวนะผมชอบแซวกัน
เพราะอะไรเรามีความฟิตเหมือนตะวันฉายป่ะหรือว่าอะไร
เหมือนอยู่เหมือน หน้าตาคล้ายๆกัน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่เดินเดินเข้ามานี่ผมเขานึกว่าอะไรนะพระจันทร์ฉาย
ขึ้น เออพระจันทร์ฉายขึ้น
โอ้
อืม
รูปตรงนี้เลยปิ้งเลยพระจันทร์ฉายข้างตะวันฉายข้างหนึ่ง
Fusion Ha!
นี่คือร่างผสมของตะวันฉายกับพระจันทร์ฉายเลยก็ออกมาเป็นโชคปีฉาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออผมอยากได้สัญญาวันใหญ่ครับผม
กังวลไหมกับการชกในครั้งต่อไปที่มันจะต้องเจอหนักหนักขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ได้เซ็นสัญญา
ไม่ครับผมเพราะว่าผมมั่นใจในร่างกายแล้วก็ ผมซ้อมเต็มตัวอย่างดีครับผม
ครั้งต่อไปที่คุณจะต้องเจอต่างชาติที่เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่น่าจับตามองเหมือนกัน
ครับผมยิ่งเจอคนเก่งยิ่งดีครับ
รู้สึกไงครับกับคู่ชกคนนี้
ไม่กดดันครับผม
กลัวไหม
ไม่ครับผมไม่หลับเขาก็หลับครับบอกได้แค่นี้
เราเตรียมตัวมาดีแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นชกในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้เนาะ
ครับผม
ยามีล่ะ เป้าหมายในวัน
ก็ถ้าเป้าหมายสูงสุดก็คืออยากอยากเป็นอยากได้แชมป์อยากเป็นแชมป์ครับก็ถ้าเป้าหมายสูงสุดนะพี่แต่คือตอนนี้เราก็อยาก
อืมอืม
ได้สัญญาแล้วก็ทำทำฟอร์มไปเรื่อยๆก่อนอยากได้สัญญาครับ
อืมอืม เพราะว่าด้วยอายุของทั้งคู่ยังไปได้อีกสักพักใหญ่ๆเพราะว่าดูอย่างเรียมเฮดิสันสามสิบเก้า
ครับผม
สามสิบแปดก็ยังต่อยได้อยู่ใช่ไหม
ครับผม ดูพี่น้องโอ๋ไงครับสามสามเก้าสิบ
เออใช่ไหม เขายังต่อยกุหลาบดำเสียทรงมาแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับผม
ผมยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะเลิกมวยตอนอายุเท่าไหร่แต่ก็คือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหว ก็ถึงถึงจะพอ
ผมก็ชกไปเรื่อยครับเพราะว่าต้องดูร่างกายเราด้วยครับถ้าเกิดไม่ไหวแล้วก็ไปหาเป็นเทรนเนอร์อย่างเงี้ยครับ
ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ต่อยมวยเราทำอาชีพอะไร
เอ่อ ทำอาชีพอะไรเหรอพี่ก็คือ
อาจจะเป็นนัก stream เกมก็ได้นะยามีนก็เล่นเกมถนัดเล่นเกมใช่ไหม
ก็ ถนัดเล่นเกมไหมก็เล่นได้พี่
เล่นได้เล่นจนเมียด่าเลย
ครับ
<laughs> แปลว่าเราเป็นคนที่กลัวภรรยามาก
ไม่จริงๆถามว่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้กลัวหรอกพี่เราเขาเรียกว่าอะไร
อยู่ด้วยกันมานานมันก็มีความเกรงใจ
อ่า ผมทำใจยอมรับมากกว่าว่า
ทำใจเลยทำไมใช้คำว่าทำใจ
ใช่ใช่ทำใจยอมรับในการที่จะโดนด่าแต่ละวันมากกว่า
มันก็กลายเป็นกิมมิคให้เล่นในโซเชียล
อ่าใช่ครับก็คืออยากด่าก็ด่าไปแล้วก็หูทนลมอ่ะพี่เรา
อ่าอ่าอ่า
ด่าก็ด่าไป
ไม่เป็นไรก็รักอะรักก็เลยทำอยู่ต่อพอรักแหละแหมเขินออฟแหละครับ
ผมเอออยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม
นี่นี่เขาคุณมุ่งมั่นกับก๋วยเตี๋ยวมาก
แล้วก็
เพราะอะไร
เปิดเปิดร้านคาราโอเกะอย่างนี้
คาราโอเกะมีเด็กดิ้งไหม
มีครับผม
คุณกะควบกิจการนะแบบเปิดคาราโอเกะเสร็จกินก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านต่อเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า ใช่มีข้าวต้มด้วยครับผมแล้วก็
เขาต้มด้วย
รับแต่สาวใหญ่อย่างเดียว
เฮ้ยสาวใหญ่คือสาวไทยใหญ่หรือเปล่า
สาวใหญ่เลยครับอายุสี่สิบอัพ
ไม่ใช่ว่าคุณชอบมากๆเลยนะเป็นสเปคคุณเลยใช่ไหม
สเปคเลยครับผม
ถ้า
เนื้อเนื้อนุ่มดี
เนื้อนุ่มนี่คือเนื้อก๋วยเตี๋ยว
สเต็กเลยอ่ะ
เนื้อเนื้อเนื้อใช่เนื้อแต่ครับผม
ถ้าสองคนนี้ไม่มีแฟนอยากอยากให้บอกสเปคของกันแล้วกันยามินบอกสเปคของออฟ ออฟบอกสเปคของเดีย
สเปคของพี่ออฟเหรอสเปคของพี่ออฟก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้วก็ถามว่าสวยมากสวยไหมก็แบบว่าไม่ต้องสวยมากแต่ดูแล้วแบบว่าดูแล้วมีเสน่ห์แกก็จะประมาณนั้น
คือเขาบอกว่าผู้หญิงที่มีอายุเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดดึงดูดที่มากกว่าผู้หญิง
อ่าใช่พี่อ่าอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงที่เลี้ยงดูแกได้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคนี่ชัดเจน
เราเราหวังมรดกไง
ครับ
อ๋อมีหน้าคุณถึงอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวคุณมุ่งแล้วอ่ะแล้วออฟบอกสเปคน้องเดียหน่อย
ก็ผู้หญิงตัวเล็กครับผมสูงสูงขาว
เฮ้ยนั่นเมียเขาแล้ว
ใช่ ก็ผมขอขอบคุณลูกพี่เสียแขกครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาซ้อมนี่ก็เพราะลูกพี่แบบมีแต่ให้ครับผมเพราะว่าอยากได้อะไรเราบอกแค่บอกลูกพี่ครับผมลูกพี่จัดให้ตลอดครับผม
คุณเคยขอสาวรุ่นใหญ่กับพี่เขาไหม
ไม่เคย
นะ
ไม่เคยครับผม
ก็คือเราก็รักที่จะกลับมาชกมวยก็เพราะเสียแขก
ครับผมครับผม ครับผมเพราะลูกพี่เขาให้โอกาสนักมวยทุกคนครับผมขอแค่ขยันซ้อมตั้งใจครับ
ก็ขอบคุณ ลูกพี่ครับที่ให้โอกาสให้เสนอให้ต่อยรายการวันตามที่ผมอยากจะกลับมาชกลูกพี่ไม่เคยไม่ไม่เคยขัดใครเลยว่าจะกลับมาซ้อมหรือว่าจะอะไรเงี้ยก็คือจะให้โอกาสทุกคนเหมือนกันนะพี่อยากได้อะไรก็บอก ลูกพี่จัดการให้หมดครับ
เออจะมีคนถามมา ยามีนคุณมีเชื้อ สายต่างชาติไหมอิสลามแต่ไม่ได้นับถืออิสลาม
อิสลาม ครับ ไม่ไม่ครับทางอย่างทางยายครับจริงๆแล้วแม่ผมก็อิสลามนะแต่พอ มาเจอกับพ่อผมก็เลย
อ๋อก็ต้องข้ามสาย
มา ครับจริงๆเขามีแต่ผู้ชายให้เข้าอิสลามหรือเปล่าแต่ว่าของผมข้ามออกมา
เออว่ะ เฮ้ยผมว่าครอบครัวนี้น่าสนใจแล้วคุณมีเชื้อสายอะไรครับ
พุทธครับผม
คุณพุทธพุทธอย่างเดียวนะพุทธ your handsome ตามร้านเหล้า
ครับแต่ก็ แต่ก็อยากมีเมียอิสลามเหมือนกัน
อยากมีอิสลามเหรอ
ครับ
แกมีแผน
เฮ้ยอิสลามอ๋อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แกมีแผน
นี่แผล
เข้าอิสลามแล้วได้มีได้สี่คนเลยพี่พร้อมกัน
เฮ้ยคุณคุณนี่เป็นคนที่ลึกมาก
เราวางแผน ระยะยาวครับผมระยะยาว
ใช่
ระยะยาวนะ
ผมชอบเลยผมชอบโปเตโต้ครับ
โปเตโต้
ใช่
ถ้าพี่ปั๊บยืนอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยคุณอยากจะบอกอะไรเขา
พี่ไอดอลของผมตั้งแต่เด็กเลย
อ่า
จริงพี่ตั้งแต่
อยากเจอพี่ปั๊บไหม
อยากครับไม่เคยเจอพี่ปั๊บเลยเจอดาราเจอนักร้องหลายคนแต่ไม่เคยเจอพี่ปั๊บเลย
เจอแอดมิน ONE Lumpinee เอฟ ซี ไปก่อนป่ะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ก็
อ๋อป่ะชอบใครศิลปิน
นักร้องเหรอผมไม่ค่อยชอบนักร้องผมชอบดารามากกว่า
ดาราเหรอชอบใครชอบใคร
ชาคริตแล้วก็ดาราผู้หญิงก็เบนซ์ปุญญพร
เบนซ์ปุณยาพรอุ้ยสวยนะซาช่องเจ็ดใช่ไหม
ใช่ผมติดตามไอจีเขาอยู่ครับผม
คุณไม่ชอบแบบว่าสาวๆที่แบบพวกดวงตาตุงคมณีพวกมายุราอย่างนี้ไม่ชอบเหรอ
ไม่ครับเพราะผมชอบเลยยุคเก้าศูนย์ไปแล้ว
อ๋อเลยไปแล้วเรายังชอบในมิเลเนียมอยู่
ใช่ ครับผม
อ๋อโอเค
ก็ขอขอบคุณบอสชาตรีนะครับผมที่ให้โอกาสนักมวยทุกคนครับไม่ว่านักมวยทุกคนแบบจะเลิกมวยไปแล้วหรือกลับมาต่อยครับผมก็อยากให้บอสชาตรีเพิ่มรางวัลโบนัสอีกครับผม
เฮ้ย สัญญาว่าจะต้องเต็มที่ใช่ไหม
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณ บอสชาตรีด้วยครับที่ทำให้วงการมวย ดังไปถึงระดับโลกได้ ครับไม่งั้นก็ถ้าเกิดไม่มีรายการวันก็ คงจะไม่ได้เห็นผมชกมวยอีกแล้ว
อยากมีอะไรพูดถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ใน ONE Lumpinee เอฟ ซี บ้างครับ
ก็ ขอขอบคุณแฟนคลับ ONE Lumpinee เอฟ ซี นะครับผมก็ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าไฟหน้าสำคัญมากครับผม
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากให้กำลังใจด้วย นะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ทุกไฟครับผม
คุณรู้สึกไงกับเพจ ONE Lumpinee เอฟ ซี ครับ
รู้สึกดีมากครับเข้าไปอ่านทีไรดีมากเลยครับ
คุณเออ
ถ้าวันไหนแบบนอนไม่หลับเข้าไปอ่านนี่
หลับเลย
หลับได้เลยครับ
ผมก็ กดไลค์เฉยครับผม
กดไลค์เฉยเหรอ ไม่เข้าไปดูเลยเลย
ก็เข้าดูอยู่ครับผม
อ่าต่อไปจะมีเราสองคนอยู่ในนั้นแล้วนะโอเคเออ
ครับผม
ก็ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามทั้งคู่มีอะไรบ้างเอ่ยยามีน
ของผมก็จะมี Facebook ส่วนตัวครับยามีน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับแล้วก็จะเป็นแฟนเพจครับยามีน พี เค ครับ
TikTok ล่ะ TikTok
TikTok ก็ยามีน พี เค ครับ
ยังไลฟ์อยู่ไหมทีมงานถ่ายไม่ได้ไลฟ์แล้วเนาะ
ไม่ได้ไลฟ์แล้วครับพี่ Instagram ก็ยามีน พี เค เหมือนกันครับ
ครับผมก็ Facebook ครับผมโชคปรีชา พี เค แสนชัยมวยไทยยิมภาษาไทยนะครับ หรือจะเอาไลน์ด้วย
อย่างเดียว เอาเลยเอาไลน์ไม่แจกไลน์ด้วยเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยว
ครับผม เดี๋ยวไป
สกิดมานะที่เพจ
ชิมฟรีเลยครับผม
ไม่เอาไม่เอาเสียตังค์หรือว่าคุณเคลมไปแล้วแล้วร้านคาราโอเกะนี่ยังคิดอยู่ไหมต้องเปิดนะ
คิดอยู่ครับผม
ต้องเปิดนะ
หานายทุนครับผมหานายทุน
หาได้ทุนคุยกับเฮีย คุยกับเสีย ขอบคุณทั้งคู่นะครับขอบคุณเดียและออฟนะครับยามินโชคปรีช
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ
า
ครับ
วันลุมพินีเอฟซี
วันลุมพินีเอฟซี
One Lumpinee F C.